ใกล้ๆบ้านที่พวกเราอยู่เป็นป่าอันร่มรื่น ทุกๆเย็นพวกเราจะออกมาเดินเล่นที่ชายป่า ชมนกชมไม้ วิ่งในทุ่งหญ้า เป็นช่วงเวลาที่สนุกสนานและอิสระเสรีที่สุด บ่อยครั้งที่เวลาเราออกมาเดินเล่นแล้วปวดท้อง แต่พวกเราไม่เข้าห้องน้ำหรอกนะ เราอึกันตามทางหรือพงหญ้าเลยทีเดียว แต่รับรองว่าไม่เลอะเทอะแน่นอน เพราะว่าอึเหม็นๆของพวกเราจะถูกจัดการอย่างเรียบร้อย อย่าบ่นว่านินทาว่าพวกเราเบียดบังพื้นที่สาธารณะเชียว พวกเรามีสิทธิ์ เพราะพวกเราก็จ่ายภาษีเหมือนกับคุณ หมาสี่ตัวต่างขนาดต่างสายพันธุ์อยู่ในสายจูงเรียบร้อยแน่นหนา ทุกตัวเดินสลับวิ่งเหยาะๆหรือไม่ก็หยุดดูนู่นดมนี่ แต่ก็ไม่มีตัวไหนซุกซนจนน่าปวดหัวหรือก้าวร้าวน่ากลัว ทุกๆวันแอนเดรียสและภรรยามีหน้าที่พาพวกมันออกมาเดินเล่น So you taking them out every day?
Every day,
Wow.
th- three times every day.
Three times every day?
Yeah.
ในเยอรมนีใครก็ตามที่ต้องการเลี้ยงหมาไม่ใช่แค่กำเงินไปเลือกซื้อ อุ้มลูกหมาน้อยกลับบ้านมาเลี้ยง แล้วเป็นอันจบแค่นี้ นอกจากจะดูแลเรื่องพื้นฐาน เช่น พาไปฉีดวัคซีน ทำหมัน ฝังไมโครชิปติดตามตัวแล้ว เจ้าของหมาต้องจ่ายภาษีสำหรับหมาของตัวเองด้วย Collect the tax for the dog?
Yeah. And, and if it's a, it's a special breed, uh, it's uh, more expensive.
How much Max has to pay?
Um, for him, it's seventy-five euros.
Per month?
No, per year.
Per year, okay. เยอรมนีเป็นประเทศไม่กี่แห่งในยุโรปที่มีการเรียกเก็บภาษีหมา ระบอบการปกครองแบบสหพันธรัฐ เปิดโอกาสให้ท้องถิ่นแต่ละรัฐ มีอิสระในการบริหารจัดการกิจการภายในกันเอง อัตราภาษีจึงแตกต่างกันไปตามกฎระเบียบของแต่ละรัฐแต่ละเมือง
Welche Gemeinde äh, braucht nicht das Geld letztendlich? Wir haben ja auch Ausgaben dazu. Also man muss ja das auf der anderen Seite auch Einnahmen und Ausgaben dazu sehen. Also zum einen natürlich, und das ist ja, das sind diese Beutel, die dann wieder geleert werden müssen. Mhm. Ganz klar, das ist einmal in der Woche, also da fährt der Bauhof doch einige Stunden dann rum und macht dann wieder.
โดยทั่วไปหมาในเมืองจะเสียภาษีมากกว่าหมาชนบท หมาพันธุ์ดุร้ายเช่นพิทบูหรือรอตไวเลอร์ต้องเสียภาษีสูงกว่าหมาพันธุ์อื่นๆ ผู้ต้องการเลี้ยงหมาพันธุ์ดุร้ายเหล่านี้ยังต้องผ่านการอบรมในการเลี้ยงดูและควบคุมหมาเสียก่อน นอกจากนี้ยังต้องมีการประเมินผลในทุกๆสองปีอีกด้วย ในบางรัฐมีการสอบข้อเขียนเพื่อทดสอบความรู้ความสามารถของผู้เลี้ยง และมีการตรวจสภาพจิตของหมาด้วย
There is no rule to educate a dog
Mm-hmm.
um, besides this special breeds I told you about.
Ah, okay.
Um, there the town says, okay, we want a proof that uh, it is educated, that we can be sure that there won't be any problems.
Right, right. นอกจากจะมีกฎระเบียบมากกว่าหมาสายพันธุ์อื่น เจ้าของหมาพันธุ์ดุยังต้องจ่ายภาษีมากกว่าด้วยเช่นกัน นอกจากจะมากน้อยตามสายพันธุ์แล้ว ภาษีหมานี้เจ้าของต้องจ่ายสำหรับจำนวนหมาที่เพิ่มขึ้นด้วย If you have four dogs, then you have to pay for them, for four of them.
Yep. Yeah. And, and, and the first dog is most of the time cheaper, and a second one is even a higher tax.
Okay.
And if you have some of these special breeds like bull terriers or pit bulls or so, it's sometimes ten times so much.
First dog is uh, fifty uh, Euro.
fifty euro.
Ja.
Oh, okay.
Uh, the second dog uh, vom gleichen Halter.
Same owner?
Ja, same owner, <laughs> uh, hundred. Uh, dass je mehr Hundehalter, uh, die Hundehalter, je mehr Hunde haben, desto mehr Probleme gibt's damit. Wenn man also jetzt mit drei Hunden spazieren geht, kann es leichter passieren, dass einer dann einmal ausschert und jemanden anders beißt oder irgendwo ein Problem ist dann damit.
ขั้นตอนการเสียภาษีก็ไม่ยุ่งยาก เมื่อคุณมีหมาในครอบครอง คุณต้องไปที่ทำการเขตหรือเมืองที่อาศัยอยู่ ลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ว่าเลี้ยงหมาไว้กี่ตัว หมาชื่ออะไร พันธุ์อะไร วันเดือนปีเกิดเมื่อไหร่ แล้วก็จ่ายภาษีตามที่เมืองกำหนด หลังจากนั้นทุกๆวันที่หนึ่งมกราคม นับเป็นวันจ่ายภาษีให้หมาอีกในครั้งต่อๆไป หมาที่จ่ายภาษีแล้วจะได้รับป้ายติดปลอกคอ เพื่อเป็นเครื่องหมายยืนยันว่าพวกมันเสียภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีสิทธิ์มีเสียงในฐานะสมาชิกตัวหนึ่งของสังคม
This one is the tax badge from our town
Okay.
with an individual number. They have in their records that the tax is paid. And this one is,
Oh, this is for the tax, so he pay already for this year.
yeah, yes, yes.
Good one.
<laughs> Yeah, and, and this sentence says, I keep the environment clean.
ภาษีที่ถูกเก็บไปจะถูกนำไปใช้ในเรื่องที่เกี่ยวกับพวกมันโดยตรง ในบ้านเจ้าของมีหน้าที่ดูแลพวกมันด้วยเงินส่วนตัว นอกบ้านภาษีถูกนำไปจัดซื้อถังขยะสำหรับใส่มูลหมา ถุงเก็บมูลหมา จ้างพนักงานเก็บและขนขยะมูลหมา นอกจากเสียภาษี การพาหมาออกจากบ้านก็มีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนให้เจ้าของหมาปฏิบัติตาม ซึ่งจะมีป้ายเตือนให้เห็นอยู่ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดให้หมาพันธุ์ดุต้องใส่สายจูงตลอดเวลา การกำหนดความยาวของสายจูง หรือป้ายห้ามไม่ให้ปล่อยหมาขับถ่ายในสวนสาธารณะ สำหรับเจ้าสี่ตัวนี้ เมื่อออกมาเดินเล่นที่ชายป่า พวกมันจึงได้รับการปลดปล่อยจากสายจูงบ้าง ได้เดินทะเลถลายออกนอกเส้นทางบ้าง แม้ว่าจะมีการเรียกเก็บภาษี แม้ว่าจะเป็นประเทศที่ผู้คนขึ้นชื่อในเรื่องความมีระเบียบวินัย เคารพกฎ และมีกฎหมายเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่เข้มงวด แต่ปัญหาหมาถูกทอดทิ้งก็ยังคงมีอยู่ หมาที่ถูกทิ้งไม่ได้ลงเอยด้วยการเป็นหมาจรจัดหรือหมาข้างถนน พวกมันจะถูกเก็บไปเลี้ยงไว้ในบ้านพักสัตว์เลี้ยงประจำเมือง
Äh, sie hat dann hier in Feucht auf diesem Grundstück, natürlich wesentlich kleiner, mit einem alten Wohnwagen, einen Tierschutzverein gegründet. Und wir sind eben jetzt im Laufe der Jahre so gewachsen, dass das Tierheim jetzt so dasteht, wie es jetzt ist. Das Tierheim wird getragen von einem Verein, darum heißt es ja Tierheim Feucht, Tierhilfe Nürnberg e V. Ähm, der Verein wird geleitet von neun Vorständen. Die machen das, wir machen es ehrenamtlich, ich bin die Tierheimleitung, wir machen das ehrenamtlich, bekommen kein Geld dafür und leben eigentlich nur von Spenden, von Mitgliedsbeiträgen und wenn wir Glück haben, mal eine Erbschaft.
นอกจากหมาที่มีจำนวนมากที่สุดแล้ว ยังมีแมวและสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆอยู่อีกด้วย สัตว์พวกนี้ถูกขังไว้ในห้องที่ปูกระเบื้องกว้างขวางพอตัวและสะอาดสะอ้าน แม้ว่าจะมีที่นอนที่กินมีคนดูแล แต่พวกมันก็ถูกจำกัดบริเวณไว้แค่ภายในอาณาเขตบ้านพักเท่านั้น การที่หมาไม่มีเจ้าของนั้น นอกจากจะถูกเจ้าของทอดทิ้งแล้ว อีกสาเหตุหนึ่งมาจากที่ลูกหมาที่นี่ราคาค่อนข้างสูง ลูกหมาลาบราดอร์ตัวหนึ่งอาจจะมีราคาเกือบ แปดหมื่น บาท คนที่อยากเลี้ยงแต่ไม่อยากจ่ายเงินแพงๆ จึงใช้วิธีหาซื้อหมาจากที่อื่น ด้วยเหตุนี้จึงมีการลักลอบนำเข้าลูกหมาจากประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะแถบยุโรปตะวันออก เมื่อถูกทางการจับได้ เจ้าลูกหมาที่ถูกลักลอบนำเข้ามา ก็จะถูกกักบริเวณไว้ที่นี่เพื่อรอคนมารับไปเลี้ยงต่อไป
In Tschechien oder in, oder in wo, Un-, Slo-, Slowenien, äh, Serbien oder was, ko-, nehm, kosten die denen vielleicht ein Fünfer, fünf Euro. Und bei uns ver-, verkaufen sie einen Boxer für zwölfhundert Euro. Da brauchen wir uns noch bedenken, das ist ein Riesengewinn.
บ้านพักแห่งนี้จะดูแลหมาจนกว่าจะมีผู้มารับพวกมันไปเลี้ยง และสำหรับคนที่รับหมาไปเลี้ยง ทางเมืองก็จะมีแรงจูงใจด้วยการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีสำหรับหมาในปีแรก แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีหมาจำนวนมากที่นี่ ผู้ดูแลสถานที่เลี้ยงสัตว์นี้บอกกับเราว่าสถานการณ์จะดีกว่านี้ ถ้าภาษีหมาที่ทางเมืองเก็บจะถูกจัดสรรมาสำหรับดูแลหมาไร้เจ้าของบ้างเพราะขณะนี้บ้านพักสัตว์เลี้ยงดำเนินงานด้วยเงินบริจาคและความช่วยเหลือจากประชาชนทั่วไปเท่านั้น แม้จะมีกฎระเบียบเรื่องการจัดเก็บภาษีหมา แต่ในทางปฏิบัติแล้วก็ไม่ได้เข้มงวดกวดขันมาก การจ่ายถือเป็นความรับผิดชอบของเจ้าของหมาแต่ละคน
Also die Hundehalter kriegen eine Steuermarke. Die müssten sie eigentlich ans Halsband vom Hund befestigen, dass man das jederzeit prüfen kann. Wird aber nicht allzu häufig gemacht und der Kontrolle erfolgt nicht.
ทางเทศบาลเมืองกำหนดไว้ว่าเมื่อจ่ายภาษีครั้งแรกเรียบร้อย ครั้งต่อไปคือวันที่หนึ่งมกราคมของทุกๆปีเพื่อสะดวกต่อการจดจำ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกๆคนจะพร้อมใจการจ่ายภาษีให้กับหมาเสมอไป
Erstens natürlich neue Personen sind, die bezahlt werden müssen. Ja, ob das, das trägt sich dann natürlich wieder nicht. Auf der anderen Seite wäre es schon wichtig, um eine Gerechtigkeit herzukriegen. Also es sind Schwierigkeiten und meine persönliche Meinung ist, mir sollte schon auf Gerechtigkeit gehen, aber da hat der Gemeinderat eben gesagt, nee, das machen wir nicht.
Um, I hope so that it is used for maybe equipment that we have along the, the walking ways, like garbage bins or anything. Mm. And maybe the money is also used to well, contribute to the shelters that are run mostly private, and therefore
Mm.
I hope so that it's used in any way for the dogs, yeah.
แม้ว่าจะไม่มีการตามไล่บี้เรียกเก็บเหมือนภาษีคน แต่โดยทั่วไปแล้วทางเทศบาลเมืองก็ได้รับภาษีหมาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเสมอ เมืองเล็กๆที่มีประชากรเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนี้เก็บภาษีหมาได้ประมาณ สามแสน บาทต่อปี ถ้าเป็นเมืองใหญ่อย่างเบอร์ลินหรือมิวนิกปีหนึ่งๆสามารถเก็บภาษีหมาได้ถึงกว่า สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สี่ร้อย กว่าล้านบาททีเดียว และภาษีหมานี้จะถูกปรับขึ้นไปตามเวลาเพื่อให้สอดคล้องกับอัตราเงินเฟ้อ โดยในเมืองนี้จะมีการขึ้นภาษีหมาทุกๆ สิบ ปี ผลจากภาษีหมาที่เราเห็นชัดเจนที่สุดตั้งอยู่ตามข้างถนน ถังสำหรับแยกใส่มูลหมาโดยเฉพาะ ด้านบนเป็นม้วนถุงพลาสติกสำหรับเก็บมูลหมาที่เจ้าของหยิบไปใช้ได้ ทุกๆวันรถขนขยะคันใหญ่จะตระเวนไปทั่วเมืองเพื่อเก็บมัน พนักงานคนหนึ่งบอกกับเราว่าการมีถังทิ้งเป็นที่เป็นทางแบบนี้ทำให้พวกเขาทำงานได้สะดวกขึ้น การมีถังใส่มูลหมาแยกมาต่างหาก นอกจากจะทำงานสะดวกขึ้นแล้ว ยังทำให้เจ้าของหมาเก็บและทิ้งมูลหมาอย่างไตร่ตรองมากขึ้นด้วย
Ich würde sogar sagen, dass das äh, Gewissen schlechter ist, wenn die wissen, hier steht sowas und ich mach's nicht weg halt. Ne? Also wirklich der Effekt, okay, es wird zur Verfügung gestellt halt und dann machen sie es auch.
Ja.
Und es ist auch so, die meisten sind echt vernünftig, weil die wollen ja auch nicht, dass ihre Tiere oder ihre eigenen Kinder oder man selber in den Dreck steigt halt. Ne?
ถุงดำที่กองเต็มรถไม่ได้ขนเอาไปทิ้งที่ไหน มันจะถูกนำไปผ่านกระบวนการ และเป็นส่วนหนึ่งรวมกับสิ่งปฏิกูลอื่นๆในการผลิตพลังงานจากชีวมวล ที่จัตุรัสกลางเมืองอันเงียบสงบ เราเห็นคนจูงหมาเดินผ่านไปผ่านมา เมื่อออกนอกบ้านโดยเฉพาะในเมือง พวกมันต้องใส่สายจูงตลอด เพื่อป้องกันการวิ่งเพ่นพ่านก่อความรำคาญวุ่นวาย และทำอันตรายคนอื่น แต่สัตว์เลี้ยงอีกชนิดที่ดูจะมีอภิสิทธิ์เหนือกว่าหมา มันเดินไปมาอย่างสบายอกสบายใจไร้สายจูง แม้แต่ถุงเก็บมูลก็ไม่ต้องมี แถมภาษีก็ยังไม่ต้องจ่ายอีกด้วย ที่นี่แมวไม่ต้องจ่ายภาษี นอกจากแมวแล้วยังมีหมาอีกจำพวกที่เข้าข่ายไม่ต้องเสียภาษี คือหมานำทางผู้พิการและหมาที่ได้รับเหรียญกล้าหาญ หน้าที่และความเสียสละของพวกมันทำให้ได้รับการยกเว้นอย่างไม่มีข้อกังขา แต่สำหรับแมวเราข้องใจว่าทำไมพวกมันจึงได้รับสิทธิพิเศษยกเว้นภาษีด้วย ทั้งๆที่ของเสียของมันก็สร้างกลิ่นปั่นป่วนอบอวลได้ไม่แพ้กับหมา
Bloß die Möglichkeit äh, ist nicht da, dass also wir äh, Steuer für die Hunde, für die Katzen äh, machen können. Mhm. Die gibt's nicht.
It's a pet. It's the same. Why there's no legal foundation for the cat?
Ja, so government, government says no.
หมาทุกตัวต้องเสียภาษี แต่หมาบางตัวนอกจากเสียภาษีแล้วยังมีประกันภัยอีกด้วย อย่างเช่นเจ้าสี่ตัวนี้ Compulsory or is just depend on the owner that you have insurance?
This depends on the owner. Well, we, we decided to do an insurance for, um, yeah, to save money if something really happens, like an accident or so.
Right. ประกันภัยนี้ปกป้องคุ้มครองคนและทรัพย์สินอันเนื่องมาจากการกระทำต่างๆของหมา เช่นไปทำร้ายคนอื่นหรือทำลายข้าวของคนอื่น และยังครอบคลุมเป็นประกันสุขภาพของหมาอีกด้วย
The dog runs away and runs across the street
Okay.
and causes a traffic accident, and then the owner has to pay for it, and therefore you can get an insurance. Because a huge accident can cost ten thousands or hundred thousands of euros.
ภาษีหมาเป็นกฎระเบียบ แต่ประกันภัยหมาเป็นเรื่องของความสมัครใจ ถ้าภาษีหมาสะท้อนถึงความรับผิดชอบของคนเลี้ยงต่อสังคม ประกันภัยหมาก็สะท้อนถึงความรักและความเอาใจใส่ต่อพวกมัน ในแง่หนึ่งการขึ้นทะเบียนและเก็บภาษีหมาเป็นการรับผิดชอบต่อส่วนรวม ในอีกแง่มันยังเป็นการปกป้องคุ้มครองหมาด้วย คนที่จะคิดเลี้ยงหมาต้องไตร่ตรองให้แน่ชัดว่าตนเองมีความสามารถในการดูแลรับผิดชอบชีวิตพวกมันได้ตลอดไปหรือไม่
In Germany we have the, a law for the protection of animals, and if you just put your dog on the street, it's against this law, because um, it's bad for the dog, mm. and therefore you can be punished, yes.
ที่นี่แทบไม่มีหมาจรจัด หมาที่ไม่มีเจ้าของไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดจะถูกนำไปดูแลต่อในบ้านพักสัตว์เลี้ยงที่มีอยู่เกือบทุกเมือง เพื่อรอคนมารับไปเลี้ยง ตัวที่ป่วยหนักหรือดุร้ายเกินควบคุมจะถูกกำจัดทิ้ง หมาทุกตัวถูกขึ้นทะเบียน มีเจ้าของรับผิดชอบชัดเจน สามารถตรวจนับจำนวนประชากรหมา ควบคุมโรคระบาดร้ายแรงอย่างเช่นโรคพิษสุนัขบ้า และควบคุมปัญหาหมาจรจัดได้ ความสำเร็จในการจัดการไม่ได้ขึ้นอยู่กับการจัดเก็บภาษีหรือกฎระเบียบอย่างเดียว แต่ยังรวมไปถึงความผูกพันกับหมา จิตสำนึกและความรับผิดชอบของคนอีกด้วย พวกเรากลับจากไปเดินเล่นมาแล้ว แน่นอนว่าเราอึไว้ระหว่างทาง และเจ้านายของเราก็เป็นคนเก็บไปทิ้ง กลับมาถึงบ้าน พวกเราก็กินอาหารเม็ดแสนอร่อยก่อนจะเล่นกันต่อ แต่พวกเราไม่ได้แค่เล่น กินแล้วก็นอนนะ พวกเราช่วยเฝ้าบ้าน ดูแล เป็นเพื่อนเล่นกับเจ้านายด้วย ใครๆก็บอกกันว่าพวกเราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ ถ้าอยากจะได้พวกเรามาอยู่ด้วย ต้องมั่นใจว่ารับผิดชอบชีวิตพวกเราได้ตลอดไป อย่าทิ้งพวกเรา เพราะนอกจากพวกเราจะเจ็บปวดแล้วยังสร้างปัญหาให้คนอื่นด้วย พวกเราพูดไม่ได้ แต่ก็มีความรู้สึกแล้วก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกันหากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ